วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดตรัง ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2532 โดยดำริของพณท่านชวนหลีกภัย ขณะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข บนพื้นที่สาธารณประโยชน์ ทุ่งลานไซหัก จำนวน 78 ไร่เศษ หมู่ที่ 2 ตำบลควนธานี อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง วันที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2535 ในโอกาสสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุครบ 3 รอบ กระทรวงสาธารณสุขจึงขอพระราชทานพระราชานุญาต อัญเชิญพระนามาภิไธย สิรินธร เป็นชื่อวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดตรังเป็นแห่งแรก วันที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2537 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชานุญาต ให้อัญเชิญอักษรพระนามาภิไธยย่อ สธ.เป็นสัญลักษณ์วิทยาลัย วันที่ 29 กันยายน พุทธศักราช 2536 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินมาทรงวางศิลาฤกษ์การก่อสร้างวิทยาลัย วันที่ 17 สิงหาคม พุทธศักราช 2541 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดวิทยาลัยอย่างเป็นทางการ และทรงปลูกต้นสีตรัง ในโอกาสสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุครบ 5 รอบ 2 เมษายน พุทธศักราช 2558 วิทยาลัยได้น้อมนำพันไม้อันเนื่องด้วยพระนาม สิรินธรวัลลี มาเป็นพันไม้ประจำวิทยาลัย และในโอกาสเดียวกันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานชื่ออาคารเรียนและหอพักนักศึกษา 6 ชั้นว่า อาคารเฉลิมพระเกียรติ และพระราชทานพระราชานุญาต ให้เชิญตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ ประดับที่อาคาร วันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2562 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิด อาคารเฉลิมพระเกียรติ อาคาร 100 ปีสธ.และโครงการทำเล่นๆให้เป็นงาน เทิดพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และทรงปลูกต้นเทพทาโร ปรัชญาของวิทยาลัย วิทยาลัยที่เน้นชุมชน สร้างคนคุณธรรม นำภูมิปัญญา พัฒนาสุขภาพ วิสัยทัศน์ของวิทยาลัย สถาบันการศึกษาด้านสุขภาพเพื่อชุมชนชั้นนำของอาเซียน มีพันธกิจวิทยาลัยที่ครอบคลุม 5 ด้านของอุดมศึกษาทุกประการ คือ 1. ผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพ คุณธรรม จริยธรรม และมีศักยภาพในการเรียนรู้ด้วยตนเอง 2. วิจัยส่งเสริมสนับสนุนการวิจัยและนวัตกรรม เพื่อสร้างหรือพัฒนาองค์ความรู้ และนำความรู้นั้นไปใช้เพื่อประโยชน์ในการพัฒนาสังคม ให้เป็นที่ยอมรับในระดับประเทศและนานาชาติ และบริการด้านการแพทย์และการสาธารณสุข 3. พัฒนาบุคลากร บริการทางวิชาการแก่สังคม โดยเน้นความร่วมมือกับชุมชน 4. ส่งเสริมและทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น 5. พัฒนาระบบบริหารจัดการให้ทันสมัยภายใต้หลักธรรมาภิบาล อัตลักษณ์บัณฑิตของวิทยาลัยคือ บริการสุขภาพด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ ที่พัฒนานักศึกษาให้บริการที่เป็นมิตร มีความรัก ความเมตตา ใส่ใจในปัญหาและความทุกข์ของผู้รับบริการ ให้บริการตามปัญหาและความต้องการของผู้รับบริการ โดยรับฟังความคิดเห็นของผู้รับบริการ และวิทยาลัยมีเอกลักษณ์คือ สร้างคนจากชุมชนเพื่อตอบสนองระบบสุขภาพชุมชน โดยผลิตและพัฒนาบุคลากรด้านสุขภาพ ที่ตอบสนองต่อการพัฒนาสุขภาพ ที่มีผลกระทบกับสุขภาพหลายด้าน ทั้งด้านบุคคล ครอบครัว ชุมชน สภาพแวดล้อม และระบบบริการสุขภาพแบบองค์รวม วิทยาลัยดำเนินงานหน่วยงานคุณธรรม โดยกำหนดอัตลักษณ์คุณธรรมขององค์กรคือ ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ มีจิตสาธารณะ พร้อมทั้งได้ประกาศนโยบายขององค์กรคุณธรรมในการดำเนินงาน วิทยาลัยจัดรูปแบบการบริหารงานประกอบด้วย 4 กลุ่มหลักคือ กลุ่มอำนวยการ กลุ่มยุทธศาสตร์และพัฒนาคุณภาพ กลุ่มวิชาการ และกลุ่มกิจการนักศึกษา ปัจจุบัน วิทยาลัยเปิดการเรียนการสอน 5 หลักสูตรดังนี้ หลักสูตรระดับปริญญาตรี 1. หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสาธารณสุขชุมชน 2. หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาทันตสาธารณสุข 3. หลักสูตรระดับปริญญาตรี หลักสูตรการแพทย์แผนไทยบัณฑิต สาขาวิชาการแพทย์แผนไทย หลักสูตรระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง 1. หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาเทคนิคเภสัชกรรม 2. หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์ รางวัลและความภาคภูมิใจของวิทยาลัย ระหว่างปีพุทธศักราช 2563 ถึงปีพุทธศักราช 2565 รางวัลบำเพ็ญประโยชน์ ให้ความอนุเคราะห์ และสนับสนุนกิจกรรมรับบริจาคโลหิตสูงสุดของจังหวัดตรัง 8 ปีติดต่อกันถึงปัจจุบัน รางวัลชมรม To be Number One กลุ่มรักษามาตรฐานต้นแบบระดับเงิน ประเภทสถานศึกษาระดับอาชีวศึกษา และอุดมศึกษา ประจำปี 2564 เป็นองค์การปลอดภาชนะโฟมบรรจุอาหาร 100% ระดับทอง จากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น 7 ปีติดต่อกัน ตั้งแต่ปี 2559 ถึงปี 2565 จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้รับเกียรติบัตรร่วมดำเนินการ มาตรการลดและคัดแยกขยะมูลฝอยในหน่วยงานภาครัฐ โครงการทำความดีด้วยหัวใจ ลดภัยสิ่งแวดล้อมจากจังหวัดตรัง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดภาพยนตร์สั้น หัวข้อ การทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม สืบสานภูมิปัญญาสาธารณสุขไทย ได้รับเกียรติบัตรเป็นผู้สนับสนุนงานด้านความปลอดภัย และการกู้ชีพกู้ภัย ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัด นักศึกษาหลักสูตรปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์ วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดตรัง สอบผ่านการสอบรวบยอดปีการศึกษา 2564 ผ่าน 100% ดร.พยงเทพอักษร ได้รับคัดเลือกได้รางวัล นักวิจัยดีเด่น ระดับคณะสาธารณสุขศาสตร์และสหเวชศาสตร์ประจำปี 2564 ดร.ภักชิสาคนสุภาพ ได้รับคัดเลือกเป็นผู้ปฏิบัติงานดีเด่น ระดับคณะสาธารณสุขศาสตร์และสหเวชศาสตร์ ประเภทอาจารย์ผู้สอน ด้านการเรียนการสอน ประจำปี 2564 อาจารย์ธนปนันท์อัครวีรวัฒน์ได้รับคัดเลือกเป็นผู้ปฏิบัติงานดีเด่น ระดับคณะสาธารณสุขศาสตร์และสหเวชศาสตร์ ประเภทอาจารย์ผู้สอน ด้านกิจการนักศึกษา ประจำปี 2563 และปี 2564 และได้รับคัดเลือกเป็นผู้ปฏิบัติงานดีเด่น ระดับสถาบันพระบรมราชชนก ประเภทอาจารย์ผู้สอน ด้านกิจการนักศึกษา ประจำปี 2564 นายไพฑูรย์อมรัตน์ได้รับคัดเลือกเป็นผู้ปฏิบัติงานดีเด่น ระดับคณะสาธารณสุขศาสตร์และสหเวชศาสตร์ ประเภทบุคลากรสายสนับสนุนดีเด่น ด้านบริหาร ประจำปี 2564 อาจารย์ฉัตรชัยขวัญแก้ว ได้รับรางวัลชนะเลิศ ด้านการวิจัยและนวัตกรรมเกี่ยวกับผู้สูงอายุ ดร.กนิกาเรืองเดช ชาวสวนศรีเจริญ ได้รับรางวัลการนำเสนอการวิจัยเรื่อง วิจัยประเมินผลหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ดูแลผู้สูงอายุ และรางวัลการนำเสนอการวิจัย เรื่องรูปแบบการจัดการเรียนการสอน แบบ Active Learning ในรายวิชาด้านสาธารณสุขของนักศึกษาระดับปริญญาตรี อาจารย์สวลักษณ์คงสนิท ได้รับรางวัลการนำเสนอการวิจัย เรื่องการพัฒนาสื่อการสอน ระบบบำบัดน้ำเสียบ่อบึงประดิษฐ์ ดร.กนิกาเรืองเดช ชาวสวนศรีเจริญ ได้รับรางวัลการนำเสนอผลงานวิชาการด้านนวัตกรรม ระดับดีเด่น หนังสืออิเล็กทรอนิกส์แบบสื่อผสม ในการดูแลผู้สูงอายุในสถานสงเคราะห์คนชรา ช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 อาจารย์ธนปนันท์อัครวีรวัฒน์ได้รับรางวัลการนำเสนอผลงานวิชาการภาคบรรยายระดับชมเชย พฤติกรรมการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ของนักเรียนชั้นประถมในเขตพื้นที่อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง นักศึกษาได้รับรางวัลในการนำเสนอผลงานวิจัยและนวัตกรรม ในการประชุมวิชาการระดับชาติและนานาชาติ The Fifth Nursing Student Forum How We Fight the COVID-19 Research Practice and Innovations ณ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีพะเยา คณะพยาบาลศาสตร์ สถาบันพระบรมราชชนก นางสาวกันสุดาผ่องฉาย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดสุนทรพจน์ในหัวข้อ วัฒนธรรมไทย มรดกไทย มรดกชาติ ในโครงการสนับสนุนและส่งเสริมการทำนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรม สืบสานภูมิปัญญาไทย คณะสาธารณสุขศาสตร์และสหเวชศาสตร์ ปีการศึกษา 2565 นายรักสิทธิ์ทิติประสาท ได้รับรางวัลชมเชย การนำเสนอผลงานด้านการทำนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรม ในโครงการส่งเสริมศิลปะและวัฒนธรรม โดยกองกิจการนักศึกษา และกองกิจการพิเศษ สถาบันพระบรมราชชนก นายรักสิทธิ์ทิติประสาท ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวด Smart Boy and Girl ในโครงการ Smart Brain and Health 2022 ครั้งที่ 7 เครือข่ายคณะสาธารณสุขศาสตร์และสหเวชศาสตร์ สถาบันพระบรมราชชนก คณาจารย์บุคลากรนักศึกษา วิ่งสะสมระยะทางสูงสุดเป็นอันดับหนึ่ง ประเภททีม 10 คน กิจกรรมวิ่งส่งเสริมสุขภาพ โดยอาจารย์ปิยเสริญพิชิตวงศ์ได้รับรางวัลชนะเลิศ กิจกรรมวิ่งส่งเสริมสุขภาพ และอาจารย์ณวัฒน์กิติภัทรไพบูลย์ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 กิจกรรมวิ่งส่งเสริมสุขภาพ ในโครงการ Smart Brain and Health 2022 ครั้งที่ 7 เครือข่ายคณะสาธารณสุขศาสตร์และสหเวชศาสตร์ สถาบันพระบรมราชชนก สโมสรนักศึกษาวสสตรัง ผ่านการคัดเลือกการประกวดผลงาน ในโครงการค่ายเยาวชนรู้งานสืบสานพระราชดำริ รุ่นที่ 12 ให้เข้าร่วมกิจกรรมของโครงการ ภายใต้หัวข้อ สืบสาน รักษา ต่อยอด ณ โครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนัง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดนครศรีธรรมราช การบริการวิชาการแก่สังคม โครงการบริการวิชาการเพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต ผู้สูงอายุแบบสหวิชาชีพ ในการสร้างความเข้มแข็งของชุมชน ตำบลย่านซื่อ อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง โครงการสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัย จากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธานศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ศูนย์ความเป็นเลิศทางวิชาการ และศูนย์ความเป็นเลิศด้านรับใช้สังคม ศูนย์ความเป็นเลิศทางวิชาการด้านการวิจัยและพัฒนาสุขภาพชุมชน สร้างเครือข่ายความร่วมมือในการผลิตผลงานวิจัย นวัตกรรม ผลงานวิชาการ ด้านการพัฒนาสุขภาพชุมชน ให้บริการวิชาการที่เกี่ยวข้องกับการผลิตผลงานวิจัย นวัตกรรม ผลงานวิชาการ ด้านการพัฒนาสุขภาพชุมชน ศูนย์การเรียนรู้และฝึกทักษะการดูแลผู้สูงอายุ วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดตรัง พัฒนาการดูแลแบบสุขภาพองค์รวม โดยสร้างนวัตกรรมเพื่อการดูแลผู้สูงอายุตามบริบทท้องถิ่นปัจจุบัน ได้มีการดำเนินการในรูปแบบ ศูนย์การเรียนรู้และฝึกปฏิบัติการดูแลผู้สูงอายุ เพื่อต่อยอดการเรียนรู้ในการดูแลและฝึกปฏิบัติการดูแลผู้สูงอายุ ให้กับบุคลากรในการฝึกอบรม ทั้งภาครัฐและเอกชน โครงการบริการวิชาการเพื่อเสริมสร้างชุมชนสุขภาวะในการจัดการกับโรคเรื้อรัง และโรคไวรัสโคโรนา 2019 ของบ้านหนองเหรียง ด้วยรูปแบบสบชโมเดล และมหกรรมสุขภาพสร้างชุมชนสุขภาวะ ด้วยสบชโมเดล 2022 1 วิทยาลัย 1 ชุมชน เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ดำเนินการตามนโยบายของศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์วิชัยเทียนถาวร อธิการบดีสถาบันพระบรมราชชนก ดำเนินการในพื้นที่หมู่ 7 บ้านหนองเหรียง ตำบลบ้านนา อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุง ดำเนินงานแบบสหวิชาชีพทุกหลักสูตร มีการคัดเลือกพื้นที่ และดำเนินการแบบมีส่วนร่วมทุกขั้นตอนของพื้นที่เป้าหมาย และอาจารย์ บุคลากรของวิทยาลัย ดำเนินการคัดกรองประชาชนอายุตั้งแต่อายุ 15 ปีขึ้นไป ครบ 100% เชื่อมโยงกับฐานข้อมูลโครนิคลิงก์ โครงการทำเล่นๆให้เป็นงาน เทิดพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี การดำเนินงานใช้หลักการที่ว่าทำเล่นๆให้เป็นงาน เพราะคนเรามักจะทำเรื่องเล่นๆได้ดี อาจจะเพราะว่าเราเลือกทำในเวลาที่อยากทำ อยากผ่อนคลาย ไร้ภาวะกดดัน หรือไม่ก็ชอบเรื่องเล่นอย่างจริงจัง จนทำให้งานเล่นๆ กลายเป็นงานหลัก เมื่อทำสิ่งเล่นๆจนเป็นสิ่งที่รัก ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความสุข สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชานุญาต ให้ใช้ชื่อโครงการ และพระราชทานพระสาธิสลักษณ์ ประดับที่ป้ายโครงการเป็นการถาวร เมื่อวันที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2561 การผลิตและพัฒนากำลังคนด้านสุขภาพ ยังคงดำเนินการไปอย่างต่อเนื่อง เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน คือหน้าที่อันยิ่งใหญ่ของวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดตรัง ที่ยึดมั่นและน้อมนำพระราชดำรัสในสมเด็จพระมหิตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก ด้วยหัวใจที่หล่อหลอม รวมศิษย์ จากรุ่นสู่รุ่นสืบไป